สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะก็จะมาแหวกแนวนะครับสำหรับคนที่หารถเก๋งเล็กราคาไม่แพงนะครับแล้วก็คล่องตัวนะครับไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือว่าจะนอกเมืองนะครับประหยัดมากๆด้วยนะครับก็คันนี้นะก็จะเป็น Mitsubishi Mirage อ่าตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็บอกว่า มันปลอดภัยนะเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยแล้วกังวลเรื่องเกียร์มีปัญหาอะไรเงี้ยเกียร์ธรรมดาปลอดภัยมากแล้วก็บำรุงรักษาง่ายมากๆเลยนะฮะคันนี้เป็นรถปีสองพันสิบสองนะครับสีน้ำเงินโรงงานเลยน็อตไม่ขยับเลยนะแต่ว่าสีสันนะมีริ้วรอยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ยังใช้งานอยู่นะครับราคานะที่จะขายกับ เอฟ ซี Big Chorn รถบ้านนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะราคาไม่แพงครับจะซื้อให้ลูกขับไปมหาลัยจะซื้อให้แม่ขับไปรับหลานซื้อให้พ่อตาขับไปหาหมออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับกับราคาไม่ถึงแสนแล้วก็ความปลอดภัยก็ยังมีให้นะตรงนี้มีถุงลมคนขับนะฮะสภาพภายในถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยขับดีมากเครื่องสตาร์ทอยู่นิ่งเนี่ยไม่มีสั่นเลยรุ่นนี้จุดอ่อนนะพวกกรองเกิงชอบสั่นชอบมีเสียงครับคันนี้ดีมากๆยางปียี่สิบสามเป็นล้อกระทะฝาตบนะฮะสีน้ำเงินโรงงานเลยทะเบียนเชียงใหม่ภาษีไม่ขาดนะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะขับดีมากๆช่วงล่างขับดีไม่มีรอดไม่มีสายเลยนะฮะสีสันโดยรวมแล้วประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะเดี๋ยวไปดูสีกันนะครับโอเคครับก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมกด subscribe Big Chorn รถบ้านทุกช่องทางนะครับไปฮะ สวัสดีครับก็ ยุคนี้นะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า น้ำมันเนี่ยมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งมีช่วงสงครามด้วยนะอิหร่านอิรักนะสหรัฐเข้ามานะครับน้ำมันเนี่ยราคาค่อนข้างดีดนะนะครับคุณผู้ชมก็คงจะหารถทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊ส แอล พี จี นะครับหรือว่าก๊าซ เอ็น จี วี นะครับแต่ว่าถ้าคนไม่ชอบจริงๆเนี่ยก็แนะนำนะครับเป็นรถเครื่องเล็กนะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับประหยัดน้ำมันด้วยเกียร์ธรรมดานะครับปลอดภัยนะระยะยาวเรื่องเกียร์มีปัญหาอะไรต่างๆนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นล้อแม็ก แม็กมันดูเหมือนแม็กนะแต่มันไม่ใช่นะครับ <laughs> เป็นล้อกระทะนะฝาตบนะยางบริดจสโตนนะครับนี่ปียี่สิบสามนะ นะครับยางบริดจสโตนวิ่งเงียบนะนุ่มมากนะครับอ่ะมาดูตำหนิสีเลยดีกว่านะครับอ่ะมาดูสีตรงนี้จะมีด่างๆนะเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นนะ จะมีด่างๆตรงนี้ครับฝาท้ายนะ อ่ะตรงนี้นะ นะครับลองไปขัดดูนะ นะครับขายแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับแล้วก็จะมีตรงนี้ ดูครับจะมีริ้วรอยเห็นไหม นี่ริ้วรอยมี นะครับนี่ขัดน่าจะออกนะไม่เข้าเนื้อเนี่ยมีริ้วรอยมีเปิดประตูไปโดนอะไรอย่างนี้ นะ แต่รถบางครับคันนี้น็อตไม่ขยับเลยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักเลย นะฮะ นะครับผม ก็อยากให้คุณผู้ชมได้รถราคาไม่แพงไปใช้นะนะครับไปซื้อเต็นท์ก็มี เก้าหมื่น แสนบวกลบอะเอาง่ายๆนะครับ นะมาซื้อผมก็นี่จะมีตรงนี้หน่อยนึงเห็นไหม นะครับ แล้วก็กันชนหน้านะก็จะมีริ้วรอยนี่แบบนี้เลย นะครับหินดีดใส่บ้างอะไรบ้าง คือริ้วรอยก็ต้องบอกว่ามีนะฮะมี นะครับเพราะว่ารถยังใช้งานอยู่นะไม่แค่แสนกว่าๆนั่นเองแสนสี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม นี่มีรอยถลอกนะครับ นี่มีลักยิ้มด้วย นะครับพูดไปนะครับราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคุณผู้ชมก็มีรถ ปีลึกๆหน่อยนะอยากจะเอามาขับรถได้ใหม่อยากจะมาเล่นรถแบบนี้ก็มาลองเอามาเทิร์นกันได้นะคุณผู้ชมครับ มีตรงนี้หน่อยนึงนี่ตรงนี้ นิดเดียวนะฮะ อ่ะโอเคนะรถปีสองขับดีคือคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตัดสินจากภายนอกนะคุณผู้ชมลองมาขับก่อนแล้วก็ จะได้รู้นะว่าโอเคนะสภาพเป็นยังไงนะขับดี สำคัญตรงที่ว่าขับดีนะคันนี้โอเคนะเดี๋ยวไปดูกันต่อในห้องเครื่องครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาฮะคานหน้านี่เดิมสนิทเลย เดิมแบบ ดูง่ายอ่ะรถเดิมดูง่ายเอาจริงนะคือแค่มองกันผ่านนี่รู้เลยนะไม่ต้องเพ่งอะไรเลย ดูหัวน็อตดูร่องรอยเส้นสายต่างๆนี่น็อตไม่ขยับนะ ฝาโปร่ง น็อตไม่ขยับนะซ้ายขวา นะฮะแต่มีแดงนะคุณผู้ชม จะเป็นเหมือนพวก Honda Freed พวกอะไรพวกเนี้ยที่จะน็อตน็อตประตูอะนะครับจะมี จะมีสนิมนะบานพับอะนะครับ อ่าโอเคครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะมีเป็นสนิมนะครับ สี่จุดนะ ตรงนี้นะครับ ก็รุ่นพี่ผมโทรถามช่างที่ศูนย์นะครับก็เป็นกันเยอะนะครับเพราะว่าไอตัวแผ่นกันความร้อนเนี่ยเวลามันเปียกน้ำมันจะทำให้ชื้นตรงนั้นนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวฝากระโปรงนะครับไม่ได้เป็นตัว body นะไม่ได้เป็นที่ตัวถังนะครับกองเกิงไม่มีสั่นนะคุณผู้ชมคันนี้แน่นมากนะฮะแล้วก็แท่นโครงแท่นเครื่องติดเครื่องนี่ไม่มีสั่นเลยนิ่งหมดเลยนะครับนี่ดู สุม นะครับแบตเบิดดีนะโอเคนะครับขับดีจริงๆนะคุณผู้ชมอยากให้มาลองนะ แปดหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเอาละเดี๋ยวไปดูต่อภายในฮะ เอาละครับคุณผู้ชมมาดูที่ภายในนะภายในก็เดิมๆนะถือว่าสวยนะ รถปีสิบสองนี่กุญแจรีโมทนะครับดู ล็อก เอ้ยล็อกก่อนล็อกหูพับ ปลดล็อกหูกลางนะ เอาละครับแผงประตูนะเดิมๆเลยกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับปรับมองข้างไฟฟ้า ตัวเบาะ นะฮะไม่มีขาดเลยนะครับปรับก้นนั่งสูงต่ำได้ นะครับพวงมาลัยถุงลมนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเดี๋ยวติดเครื่องให้คุณผู้ชมได้ดู ติดง่ายนะฮะไมล์น้อยในเปิดแอร์นะปกติเปิดแอร์นี่รอบต้องตกสั่นเลย ไม่รู้สึกคุณผู้ชม นะฮะไม่รู้สึกเลยนี่คอนโซลกลางสวยนะไฟ ไฟติดนะครับม่านบังแดดมีอ่านี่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 อะไรเนี่ย อ่า ระยะเข้ารับการสองหมื่นกว่าโอ้โหโอ้โหนี่ตั้งแต่แรกๆแล้วตั้งแต่แรกแล้ว นะครับมาดูฮะ เก๊ะนะครับที่วางของตรงนี้โซนหนึ่งนะแล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตนะ วางแก้วน้ำสองจุดประตูซ้ายขวาวางได้นะครับแล้วก็มีใส่ของนะ นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ นะครับปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะ พับหูได้ นะฮะพับได้สิเมื่อกี้กุญแจก็ยังพับเลย นะภาษีไม่ขาดที่วางแก้วเบรกมือเบรกมือนี่ดึงดีเลยครับเบรกผ้าเบรกหลังเพิ่งเปลี่ยนไป นะครับด้านหลังเนี่ย ผ้า เบาะนั่งเนี่ยสะอาดมากเลยเบาะหลังพับได้นะอ่ะโอเคครับประมาณนี้นะวิทยุก็เล่น เอ เอ็ม ซี ดี นะครับเล่น ยู เอส บี ได้นะเอ้ย ยู เอส บี ไม่ได้พูดผิด เอ ยู เอ็กซ์ นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ในเบาะหลังกันเลยนะครับเดี๋ยวดับกุญแจกัน มาฮะ เบาะหลังนะ นี่ ใหม่นะยังดูดีนะครับ สำหรับคนที่จะซื้อไปใช้งานเป็นพาหนะนะ เหมาะสมนะ แปดหมื่นกว่าบาทแล้วเล็กกระทัดรัดด้วยนะครับรถก็ดูมีทรงดูปีใหม่นะครับราคาไม่ถึงแสนตอนนี้ตัวเลือกก็มีเยอะนะครับก็ยิ่งถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยผมคิดว่าน่าเล่นนะถ้าเป็นผมเองนะผมใช้เกียร์ธรรมดานะเพราะว่ามันสามารถเล่นเกียร์ได้เวลาออกต่างจังหวัดอะไรขับสนุกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูการขับขี่นิดนึงนะก่อนที่จะดูใน ฝาท้ายกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาการขับขี่สั้นๆนะครับนี่ฮะ ขับดีมากนะคันนี้ตกหลุมเนี่ยไม่มีเสียงเลย นะฮะแล้วก็แอร์เย็นมากด้วย แอร์เย็นเจี๊ยบนะราคา แปดหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหูพับได้ด้วย แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยไม่เปื่อยเลยนะไปสังเกตดีๆนะพวกเกียร์ธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ คือคือมันออกไหมคือซื้อเอามาแบบเอามาวิ่งลุยอะไรเงี้ยเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะแบบพวงมาลัยจะเฟิกจะลองลองไปสังเกตนะ แล้วคันนี้ถือว่าดูแลรักษาค่อนข้างดีมากแล้วก็แอร์เย็นมากๆด้วยนะไมล์แสนสี่นะครับ นะพร้อมใช้งานเลยนะครับทุกอย่างดูใหม่ดูสะอาดสะอ้านนะ นะฮะ ราคาไม่แพงนะครับขับดีเครื่องเกียร์ดีแล้วก็แรงด้วย พุ่งพุ่งแรงแรงเลยถ้าอยากจะขับแบบแรงๆพุ่งๆเนี่ยใส่เกียร์สาม โคตรพุ่งผมบอกให้แต่ว่าในซอยเนาะก็ต้องเบาๆหน่อยนะครับ มามาทดลองขับได้เลยนะครับโอเคฮะไปดูกันช่วงต่อไป ครับคุณผู้ชมมาดูกันที่ฝาท้ายต่อเลย นะฮะ นี่ อืมรถสวยนะรถไม่ขยับ นะฮะแต่ริ้วรอยมีนะคุณผู้ชมผมรายงานตรงกันนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอ่ะดูคลิปเสร็จแล้วก็เหลือแค่มาขับอย่างเดียวครับถ้าเกิดสนใจนะแต่ถ้าไม่สนใจก็ดูคลิปแล้วก็ผ่านไปนะ <laughs> ก็ถ้ารันกล้องเร็วไปเนี่ย ก็ทักมาส่วนตัวนะครับทางไลน์นะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ หลุมยางอะไหล่สวยรถไม่เคยติดแก๊สด้วยเพราะมันประหยัดอยู่แล้วติดทำไม นะอ่ะมาดูเบาะหลังนะ เบาะสามารถพับได้นะครับดึงจากตรงนี้ดึงแล้วก็พับไปด้านหน้า นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นะเนี่ยหรือว่าซื้อไปรับส่งลูกหลานนะครับ นี่นะครับพับได้แบบนี้เลย ตรงนี้สามารถถอดออกได้ด้วยนะยกออกได้โล่งๆนะครับ เดี๋ยวก่อนนะทำยังไง ปึ๊บ อึ๊บโอเคนี่แบบนี้เลยนี่ก็จะได้แบบนี้นะ ขายของ ขายแล้วก็ได้เปิดท้ายตามตลาดนัดอะไรแบบนี้นะผมคิดว่ามันก็คล่องตัวแล้วก็เลี้ยวง่ายหาที่จอดง่ายมากๆด้วยนะสำหรับผู้หญิงที่ขับรถเกียร์ธรรมดาเป็นก็ได้เปรียบนะ นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาสรุปกัน เอาละครับก็มาสรุปกันนะครับมิราจคันนี้นะฮะราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ดูทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับสำหรับภาพนิ่งหรืออะไรต่างๆที่ผมลงในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็จะขาย แปดหมื่นเก้าพัน นะนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้รวมโอนให้ด้วยนะฮะก็ถ้าใครสนใจนะโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับดูรถได้ที่หลังฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับหรือว่าตลาดธัญญาอ้อมใหญ่นะหรือว่าบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นนะครับคันนี้ก็เหนือยันใต้เนี่ยส่งได้ทุกจังหวัดเลยนะครับแต่ว่าเก็บมัดจำนะเราต้องต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะบางคนบอกเก็บปลายทางโอ้โหมันไม่ใช่สินค้าพัสดุชิ้นละห้าสิบหกสิบนะเดี๋ยวไปถึงปุ๊บเนี่ยแค่ขึ้นรถล้อหมุนขึ้นรถสไลด์ไปเนี่ยเขาเก็บตังค์ผมนะ นะฮะก็ผมก็จะเก็บค่ารถก่อนเหมือนกันด้วยนะครับนะสักส่วนหนึ่งนะครับที่เหลือเก็บปลายทางนะโอเคครับเล็บเอกสารครบพร้อมโอนนะก็วันนี้ BigChorn รถบ้านขอตัวลาไปเลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ